คือไอสิ่งที่เราได้รับในดุนยานะพี่น้องบางทีแล้วนะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยดีอกดีใจเวอร์วังไปหน่อย แบบเลยเถิดนะ คือท่านหญิงไอชาเคยเล่าให้เราฟังครั้งหนึ่งเหมือนกันบอกว่าเธอเนี่ยครั้งหนึ่งเคยสวมเสื้อผ้าชิ้นใหม่ชิ้นหนึ่ง พอสวมเสร็จปุ๊บใช่ป่ะฉันก็เอาแต่โอ้โหส่องกระจกแม่สวยเหลือเกินนะ แม่ตัวนี้สวยเข้ากับเราเข้ากับเรา นะ คราวนี้ท่านอบูบักรที่เป็นอายอนะก็เห็นบอกว่าไอชาลูกไม่รู้เหรอว่าถ้าบ่าวคนหนึ่งมีความหลงระเริงกับเครื่องประดับแห่งดุนยานะอัลลอฮฺตะอาลาจะชิงชังเขานะ จนกว่าเขาจะสลัดเครื่องประดับนั้นออกไปเสีย ท่านหญิงไอชาทำไงรู้ป่ะ ท่านหญิงไอชาไปถอดเสื้อตัวนั้นแล้วทำบริจาคซอดาเกาะห์เลย นะ ท่านอบูบักรก็กล่าวว่าหวังว่าสิ่งที่ทำนั้นจะช่วยลบล้างบาปที่ได้ทำไปเมื่อกี้ เราพิจารณาดูดิท่านหญิงไอชา เธอได้เสื้อผ้าใหม่ใช่ไหม เธอก็ เขาเรียกว่ารักมาก เช่นเดียวกันพิจารณาพวกเราเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาให้ของดุนยาอะไรมาใหม่ๆเราเผลอไปกอดรัดมันด้วยหัวใจมากไปหรือเปล่า รถก็ดีบ้านก็ดีลูกหลานนี่ก็ดี เยอะไปหรือเปล่า เราต้องเช็คนะ และถ้าเราดูถึงความยำเกรงของท่านหญิงไอชะห์เราจะเห็นเลยว่า เธอสามารถที่จะทิ้งได้เลย นะ ทิ้งได้เลยเพราะรู้สึกว่ามันเกินพอดีฉะนั้นเราดูสิว่ากี่ร้อยกี่พันแล้วของวัตถุทั้งหลายเนี่ยแห่งโลกดุนยาที่เราสมควรจะสลัดมันออกไปแต่เราก็ยังเผลอกอดมันเอาไว้เกินพอดี อ่าสิ่งเหล่านี้ต้องเช็คนะครับ